สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมตำด่านตำรวจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ ไม่รู้มันจะยากหรือง่ายนะคะ เราจะเอาแบบ เอาง่ายๆกันก่อนนะคะ แมปโหลดอยู่ <laughs> กำลังโหลดนะคะทุกคนตอนนี้ เราจะกดเข้าเล่นกันเลยนะคะ เอาระดับ ยากหรือง่าย เอาง่ายก่อน เพราะมันยากเกินไป ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ห้องขังของบรรยากาศของที่นี่นะคะ เราจะปีนบันไดขึ้น อุ๊ย ปีนไม่ได้แป๊บนึง ปีนได้แล้วนะ แล้วเราก็ปีนท่อไป กลัวตกมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นแบบรีบๆไปเลยนะคะ ทุกคนคือแบบ โอ้โห ซับซ้อนลาบลึกมาก นี่มีตรงนี้อยู่ โอ้ตาย หุยทุกคน เดี๋ยวเรารอปุ่มแดงๆก่อนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบ กลัวมันงับลงก่อนเนาะ ค่ะกระโดดไปเลย หุยทุกคนน่ากลัว โอ้ตายอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ ฮึบ นี่ค่ะ ตอนนี้เราไม่ตายนะ นี่ ลงลงลง นี่ทุกคน เห็นไหมตำรวจมันอยู่นั่น ทุกคนตำรวจมันอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราให้ตำรวจไปอยู่นู่นก่อน มันตอดอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกดปุ่มก่อนแล้วก็ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็พยายามแบบ ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินไป ตกท่อยุบ เรียบร้อยค่ะ มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตำรวจตามมาไม่ได้แล้วนะ เราก็จะไปเลยนะ นี่ทุกคนมันดูแบบหวาดเสียวอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่า เกมนี้ก็คือแบบ ระวังตกด้วยไง เอาอะไรแบบนี้ คน มันไม่มีใครอยู่ใช่ไหมในห้องนี้ เราจะมาเลือกห้องน้ำกันนะคะ เฮ้ยทุกคนมันมีใต้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีจริงด้วย ขุดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเจอ เฮ้ยเจอแล้ว ทำไมด้านล่างมันเป็นลาวาอย่างนี้อ่ะ เผาเราได้เลยนะเนี่ย เราก็ขึ้นมาก่อนนะคะ เรากลัวตายมากเลยตอนนี้ ทุกคนคือแบบ ทุกคนด่านนี้ยากมากนะ ใช่ค่ะด่านนี้มันยากมาก เราก็จะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะคะ เราก็ต้องหลบก้อนลาวา อุ้ย ตาย มันตาย เฮ้ย เราต้องผ่านด่านตรงนี้ไปก่อนเหรอ เฮ้ย คือเราแบบ มันมันฟาบจังเลย เดี๋ยว เรามาผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน มาผิดทาง ไม่ไปสิ เราให้มันผ่านไปตรงนี้ก่อน เราค่อยไปนนใช้ความเร็วที่สุด ไปนะคะ แล้วเราก็มาทางนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนี้ คือแบบ ทุกคนเราจะทำยังไงอ่ะ ให้เราไปยังไง คน มีคนเฝ้าอยู่ใต้อย่างนี้ เดี๋ยวเราให้เขาไปทาง ให้เขาไปอยู่ตรงมุมบันไดนะคะของเรา ตาย คือตอนนี้นั่งคิดอยู่นะคะว่าจะไปไหนก่อน อ๋อ ค่อยไปทางนู้นก่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวล่อหรือเปล่าทุกคน ทุกคนไม่มีใครอยู่ด้านล่างนะ อุ้ยทำไมบันไดมันเป็นแบบนี้อะ กว่าจะขึ้นมาได้นะคะทุกคน ฮะ อะไรนะ นี่เมื่อกี้อยู่ดีๆก็ตาย report อ๋อ เฮ้ยกดอันนี้ลงไปขึ้นไปนะคะ แต่เรากลับกดไอ้นั่นแทน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ถูกต้อง นี่ค่ะ ทุกคนมันจะไปยังไง อ๋อ ทุกคนคือแบบ เราจะพยายามเล่นให้มันเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่า เวลาเล่นมันต้องใช้เวลานานนะคะ แบบให้คลิปมันจบไวๆอะไรอย่างนี้นะ ก็จะแบบ เฮ้ย ทุกคนน่ากลัว โห ตดเลย ทุกคนคือตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปแล้วเราก็จะไปแข่งกับ อะไรนะ เออ เดี๋ยวเราดูก่อน เพราะเรายังไม่รู้นะว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่ค่ะ นี่คือที่สัมภาษณ์คุยกับ ห้องเก็บของนะ เราก็จะ เอ๊ะ เฮ้ย เธอ เธอมาทำอะไรที่นี่ ฮัลโหล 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 ไม่รู้ใครนะคะ ก็สวัสดีไปก่อนนะ โอ้ย บังเราทำไมเนี่ย โอ้ยหงุดหงิดนะเว้ย ใครวะ <laughs> ทุกคนเรากลัวแบบผ่านไปไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลมนะ แล้วเราจะผ่านไปได้ไง ถ้าเราตกน้ำแล้วเราจะตายนะคะทุกคน เราก็จะกระโดดนะ เพราะว่ามันจะตายเร็วนะ ทุกคนมันพยายามดันให้เราไปโดนหนามนะ เออเราออกมาได้แล้ว คือแบบเราออกมาได้แล้วนะ ก็คือแบบเราเก่งอะนะ พูดเล่นพูดเล่น อุ้ย ถ้าเราตกขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นนะ พยายามปีนตามท่อนะคะ ให้มันเยอะมากที่สุด เปิดวาล์ว แปลว่ามีวาล์วอยู่แถวนี้นะ เราก็จะกระโดดขึ้นไป หล่น หล่น เดี๋ยวเราจะมาไปกระโดดใหม่นะ ก็คือเราจะกระโดด จำเป็นสองขนาดสองบีน่าเอ็นดูและก็เว ดูสองบี โอ้แม่งามครับ โอ้ย จำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดวาล์วตรงนู้นนะคะ คือเวลาเราเล่นใช่ไหมคะ เราก็ต้องจดจ่อกับเกม เราก็จะพูดอะไรไม่ค่อยออกเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็กำลังจะขึ้นไปนะคะ เปิดวาล์วหมดแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือ อุ๊ย น่ากลัว กลัวตกนะตอนนี้ นี่ไงคะ อันที่มันเปิดออก แล้วพอเราไปเปิดวาล์วแล้วมันก็จะหายไปนะ เฮ้ย เป็นไรเพื่อน แกเป็นไร <gasps> เราก็จะผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวมาตันอะไรเรา เราก็จะขึ้นไป ไม่รู้จะได้ขึ้นไปทำอะไรนะ แต่ก็ที่รู้ๆก็ เออ เราปีนขึ้นมาแล้วก็กระโดด ฮึบ กระจุกนะคะ กระจุก ตอนนี้เราก็พูดไปมั่วเลยนะคะ ตอนนี้ ถ้าทำง่ายก็ง่ายอยู่ นี่ค่ะ เพื่อนคนเมื่อกี้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ <laughs> อุ้ย ตาย เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ เราจะแก้ตัว ดำเป็นดินสอ เดี๋ยวตายอีกแล้ว ด่านนี้ยากจริงนะคะ ด่านนี้ยาก นี่เราผ่านมาจุดนี้แล้วนะคะ พยายามขึ้นไต่บันไดไปนะ ทุกคน มันจะพาพวกเราขึ้นไปไหน เออเรา เราตามเธอไปนะเคซี่ ชื่ออะไรอ่ะ สวย ทุกคนเราได้ใส่ชุดโจรเหมือนเขาเลยนะ ก็คือเราจะไต่ตามท่อไปเลยนะคะ อย่าให้ตายอีกนะ เฮ้ย ตอนนี้เป็นพ่อครัวค่ะทุกคน แล้วเราจะทำยังไงคะ ใช่ ถ้าเราโดนกระทะฟาดขึ้นมาเนี่ยเราตายได้เลยนะ อืม เดี๋ยวเราจะพยายามนะ น้องอยากไปนู่นน่ะ ให้เราไปไหนอะ เรามาใกล้เรานะ อย่าเพิ่งไปนะ ก็คือเราจะรอให้แบบ โอ้ตายทุกคน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รอดไม่รอดเฮ้ยเธอช่วยเราหน่อยได้ไหม เธอช่วยเราหน่อยได้ไหม ช่วยเราหน่อยได้ไหม ช่วยเราหน่อย ช่วยเราหน่อยกับไอ้นั่นอะช่วยเราหน่อยได้ไหม ได้ไหม โอเคตามเรามา เอ้า ไม่ตามเรามา คน ตามมาหน่อย เดี๋ยวเราจะรอให้เราไปเอาปืนก่อนนะคะปุ๊บ เธอช่วยเราด้วยสิ นี่มันตายแล้วนะทุกคนแล้วมันก็ระเบิดไปเลยนะ ก็คือตอนนี้เราสามารถไปได้แล้วนะคะเพราะว่ามันตายไปแล้ว เยี่ยม ทุกคนตอนนี้เราก็กล้าๆกลัวๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่ากลัวจะตายอีกครั้งหนึ่งนะเพราะเราพยายามไปเร็วที่สุดแล้ว ก็คือ <laughs> มันมาท่านี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว มาท่านี้เลยเหรอทุกคน ไม่น่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะก็จะเริ่มเล่นแบบไปเลยนะคะก็ เอาให้มันแบบเร็วที่สุดคลิปนี้จะได้สั้นๆนะคะ นี่ออกไป เฮ้ยทุกคนดู เฮ้ยเราต้องหลบผ่าน เลเซอร์ด้วย เฮ้ยผ่านผ่าน นี่อันนี้ก็ ผ่านผ่านผ่าน นี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะจากด่านเมื่อกี้นี้หลบผ่านเลเซอร์ได้อย่างฉุยเฉียวมาก เดี๋ยว เมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทุกคนเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราก็จะ ไม่ใช่ กดออกได้ เฮ้ย โอเค ให้เราเอาไอ้พวกนี้ต่อกันนะคะ ก็คือแบบ ต่อให้มันเยอะๆนะคะ ปุ๊บ โอเค แล้วก็เดินลงมาแล้วก็ หยิบแล้วก็ วางได้ไหมอ่ะ ฮะ ฮะ วางได้ คนคิดว่าจะไม่รอดแล้ว ไปหนึ่งสองสาม เฮ้ย วางได้นะคะทุกคน เอาไปด้วยดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะ วางไว้ตรงนี้ให้ผู้เล่นใหม่นะ ก็คือแบบ ยัง ยังไม่จบ ก็คือตอนนี้เราก็ เฮ้ย ใครอะ โอ้ทุกคนเราตายไปแล้ว ทุกคนเราต้องมาผ่านจุดเดิมนะ ฮะ ตอนนี้ไอ้หุ่นยนต์นั้นก็กำลังจะแบบทุบอะไรอย่างนี้ ก็คือ เราจะลองใหม่อีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้เราต้องชนะมันให้ได้นะ เราต้องยิงแขนมันนะ ห้ามยิงหัวมัน ใช่ ไปค่ะ หนึ่ง สอง มันตายไปแล้วนะคะทุกคน เราชนะนะคะตอนนี้ นี่ไงคะ นี่คือความสำเร็จของเรานะคะ ก็คือแบบ เยี่ยมไปเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะรอจบคลิปแล้วค่อยขอบคุณค่ะ นี่ รถของจำหน่ายนะ ทุกคนเราได้ขี่รถด้วย มีประเด็น เราได้ขี่รถออกจากที่นี่แล้วนะคะ ออกจากคุกนี่แล้ว แล้วเราจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะเราขี่รถไปแล้วนะ เราจะมารู้กัน เขา อ๋อให้เราไปตามป้าย ป้ายเหรอ โอเค เราเดี๋ยวเราจะตามไปนะ ก็ก็กลัวๆนิดหน่อยนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้ยิงทำไมนะ ก็แปลกใจ เฮ้ย นี่ไงทุกคน เราก็ยิงไปมั่วเลยนะคะตอนนี้ เราไม่ได้จะซื้อของนะคะ แต่แค่กดผิด โอเคนะ ไม่กดกันนะ เรากดตั้งสองรอบแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็จะพยายามขึ้นไปให้สูงที่สุดนะ ฮึบ ฮึบฮึบ อ๋อ มันมีเหล็กอยู่ตรงนี้ เขาให้เราผ่านไปเหรอ เฮ้ยทำไมมันซับซ้อนจังเลยทุกคน ก็คือให้เราปีนไปแบบเยอะแยะนะ เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยทุกคน บายบายทุกคนดู เราก็ได้ขึ้น เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาโผล่ที่ไหน เรา เราอยู่คุกเหมือนเดิมเหรอ คือเราถูกจับได้ใช่ไหมคะทุกคน ฮะ ไม่น่าใช่อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบรีนะคะ เกมด่านตำรวจด่านนี้สนุกมากจริงๆค่ะ และอันนี้ก็เป็น ยายขี้ขลาดนะคะ เดี๋ยวถ้ามี part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะ แล้วนี้ก็เป็นมิเตอร์คนตลก อุ๊ย อันนี้เป็นคุณครูแน่เลยค่ะ หนูชื่นชอบในตัวตัวละครตัวนี้มาก แล้วก็เป็นอินนิทอนนะคะ อันนี้ตำรวจไซเรนนะคะ เห็นไหมคะมันมีอยู่ด้านบน แล้วก็อันนี้เป็น พิซซ่า ปาปา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ นี่ค่ะ อันนี้ห้อง ห้องขังนะคะ อันนี้สำหรับคนคนอันนั้นนะคะ เฮ้ย ท้องฟ้าพินิจนะคะ เฮ้ยทุกคนมันเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้ เฮ้ยดวงจันทร์ก็เปลี่ยน อุ้ยอุ้ยอะไร ทำไมเราเร่ง speed ได้ นี่ถ้าไปเข้าคืนดู เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงไปเลยนะคะ อันนี้ก็เราก็เปลี่ยน ว้าว กระโดดสูงมาก คือเราเห็นทั่วทุกด่านเลยนะคะตอนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เราจะไม่เข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเกมนี้สนุกมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ แล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะคะ แล้วก็เกมนี้มันสนุกมากจริงๆค่ะ น่าเล่นมาก ถ้าใครมีโอกาสก็มานั่งเล่นให้น้องดูก็ได้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาค่ะว่าอยากให้น้องเล่น อี พี ไหนต่อ น้องจะได้เล่นต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ